ครับตอนนี้นะครับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
ตามเวลาที่คาดการไว้ประมาณเที่ยงคืน
สื่อมวลชนเดินทางมา นี่ครับ นี่ครับเดินทางมาแล้วนะครับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับก็เดินทางขึ้นไป พบกับท่านนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับในช่วงนี้นะครับก็คาดว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ให้คุณผู้ชมต้องลุ้นกันก่อนครับเพราะว่าจะเป็นช่วงเวลาของการเจรจาสัญญาฉบับใหม่นะครับ นี่ครับสื่อมวลชนหลายๆสำนักนั้นก็ มารอกันที่บริเวณห้องประชุมนะครับเพราะว่าการประชุมในเรื่องของสัญญาฉบับใหม่เนี่ยจะมีขึ้น ที่บริเวณชั้น 2 ของที่ทำการสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับคาดว่าจะใช้เวลา ประมาณ 1-2 ชั่วโมงหลังจากนี้ครับอาจจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไรนะครับทีมงานก็จะรายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบอีกครั้งนะครับ ติดตามกันได้นะครับทางเริ่มรอบขอบสนามในช่วงของชัดข่าวเที่ยงครับเวลาประมาณ 12:30 น.นะครับขณะนี้คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับว่าโค้ชซิโก้หายไปไหนครับตอนนี้ขึ้นไปเจรจาสัญญาฉบับใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับในช่วงนี้นะครับก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วถ้ามีความคืบหน้าติดตามกันได้ผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีครับรวมไปถึงเพจไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์นะครับและเพจไทยรัฐทีวีครับสวัสดีครับ